ต้องไปดูนะครับว่า MOU เนี่ยมันมีอะไร เนี่ย ตอนนี้มีปัญหาแล้ว ตัว MOU นี่ครับ ผมถามนะ สนกุลหรือกลุ่มที่จะมาเดินลงถนนเนี่ยครับ แม้กระทั่งจตุพร พรหมพันธุ์เองเนี่ยครับ เคยคิดจะไปถามประวิตร วงษ์สุวรรณหรือเปล่าครับ คนที่ไปเจรจา คนที่ไปทำเรื่องไว้ครับ นะ เหมือนว่าคนหนึ่งไปตกลงกับเขาไว้ครับ แต่จะให้คนหนึ่งยกเลิกครับ คนหนึ่งไปขี้ไว้ แต่คนหนึ่งเก็บขี้อ่ะ มันไหวเหรอ ทำไมไม่ไปถามว่าคนขี้น่ะ มึงทำไมไว้ขี้ไว้ ทำไมมึงไม่เก็บ ต้องถามอย่างนั้นนะครับ ว่า มึงคิดอะไรอยู่ พวกมึงคิดอะไรอยู่ ว่าคิดจะ ถ้าเป็นแบบนี้ครับ ควรพิจารณาให้ดีนะครับ แล้วล่าสุดครับ เอาล่อสื่อใหญ่นะครับ ผู้เขาเรียกว่ากว้างขวางในวงการครับ จัดเวทีนะ ซาวเสียง FC เพื่อจะลงถนนครับ พูดถึงรัฐบาลปัจจุบันครับ นี่ พี่น้องเห็นไหมฮะ ผมถามหลายคลิปแล้วบอกว่า สมัยนั้นฮะ สมัยประยุทธ์ จันทร์โอชาเข้ามา สมัยเผด็จการพวกนี้ทำเฉยครับ พวกนี้เฉยครับ มันถึงบอกว่า สังคมไทยเนี่ยครับ เมื่อศึกสงบ ศึกรอบบ้านไม่มีครับ ก็รบกันเอง กลัวว่าคนที่อยู่ในตำแหน่งจะดีจะเด่นครับ แต่พวกกูทำอะไรก็ได้ จะฉีกกฎหมาย จะฉีกรัฐธรรมนูญก็ได้ พี่น้องเห็นนะครับ นะฮะ เขาบอกว่าอย่างเงี้ย เขาบอกว่าน่าจะมีมูลแล้วแหละ ไอ้เรื่องที่ทับซ้อนผลประโยชน์ก็น่าจะเป็นคนไทยที่จะได้ครับ ต้องไปดูนะครับว่า MOU เนี่ยมันมีอะไร เนี่ย ตอนนี้มีปัญหาแล้ว ตัว MOU นี่ครับ ผมถามนะ สนกุลหรือกลุ่มที่จะมาเดินลงถนนเนี่ยครับ แม้กระทั่งจตุพร พรหมพันธุ์เองเนี่ยครับ เคยคิดจะไปถามประวิตร วงษ์สุวรรณหรือเปล่าครับ คนที่ไปเจรจา คนที่ไปทำเรื่องไว้ครับ นะ เหมือนว่าคนหนึ่งไปตกลงกับเขาไว้ครับ แต่จะให้คนหนึ่งยกเลิกครับ คนหนึ่งไปขี้ไว้แต่คนหนึ่งเก็บขี้อ่ะ มันไหวอ่ะ ทำไม ไม่ไปถามว่าคนขี้น่ะ มึงทำไมไว้ขี้ไว้ทำไมมึงไม่เก็บ ต้องถามอย่างนั้นนะครับ
The dangerous groups that we're dealing with now.
ว่า มึงคิดอะไรอยู่พวกมึงคิดอะไรอยู่ คิดจะจับไม้จับมือกันล้มล้างกันอีกแล้วเหรอ คิดจะจับไม้จับมือ ทำให้รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยครับ มันต้องล้ม มันต้องติดคุกอีกแล้วเหรอ มัดมือชกเขาอีกแล้วเหรอ พี่น้องที่ฟังผมอยู่ พี่น้องที่รัก ในระบอบประชาธิปไตย ถ้าพี่น้อง เดินไปลงไปถนนอีกครั้งหนึ่งครับ ก็จะเหมือนไปยั่วยุครับ เหมือนไปส่งเสริม ให้มีการรัฐประหารเกิดขึ้นครับ เรารอมาแล้ว8 ปี 9 ปีที่จะให้ กลุ่มรัฐประหารบริหารประเทศ เราลองมาหมดแล้วครับ สิ่งที่ได้ก็คือความจน ความอดอยาก ความเป็นเผด็จการ 100% ครับ ใครพูดก็ไม่ฟัง ดันทุรังอย่างเดียวครับ พี่น้องเกษตรกร ลืมหูลืมตาไม่ได้เลยครับในช่วง7 ปี 8 ปีครับ จนมาถึงทุกวันนี้ครับ หมดเงินทองหนี้สินท่วมหัวครับ เขาจะมาแก้ไข พอได้รัฐบาล เขาจะมาสร้าง รายได้ให้กับพื้นฐานชาวไร่ชาวนาเกษตรกรครับพวกนี้เอาอีกแล้วครับ พี่น้องจะยอมมันเหรอครับ พี่น้องจะยอมให้พวกมันเนี่ยย่ำยีประเทศอีกต่อไปแล้วครับ มันกลับกันนะฮะ คนที่เซาะ กร่อนบ่อนทำลายประเทศชาติคือพวกนี้นะครับผมย้ำอีกทีนะครับ คือพวกนี้ครับ พอมีการเลือกตั้งมันก็ไปเกาะ เห็นไหมฮะ อย่างอบจ.นี่ครับ อบจ.อุดรธานีเนี่ยครับ เวลามันอยากได้ประโยชน์มันก็บอกดีเข้าร่วมกับเขาได้ครับทั้งที่พรรค ประชาชนเองนี่ครับ เขาสุด ลิ่มทิ่มประตูในเรื่องการจะแก้ไขรัฐธรรมนูญเรื่องเผด็จการนี่ครับ แต่ก่อนนี่สนับสนุน สภาปฏิรูปก็ไปเป็นโฆษกเขา มันหวังอะไรนะครับ มันหวังว่ามันจะเกาะกระแส พรรคเข้ามาครับมันเกาะกระแสความ เป็นพรรคการเมืองที่ ได้รับความนิยม จากพี่น้องประชาชน นะ เข้ามานั่งในตำแหน่งครับมันหวังเพียงเพื่อเข้าไปอยู่ในตำแหน่งเท่านั้นเองครับ มันไม่ได้หวังเพื่อจะ ดูแลพี่น้องประชาชนหรอก นะครับ เพราะแต่ก่อนเนี่ย ถ้าบอกว่ามันกลับใจเนี่ยมันไม่ใช่หรอกครับ มันทำความเสียหายกับประเทศชาติ นะฮะ ไม่รู้ใครหลงใครไม่รู้นะครับ เวลานั้น ก็บอกว่าพันตำรวจโททักษิณชินวัตรครับไปหลอกลวงพี่น้องประชาชนไปหลอกลวงพี่น้องอีกแล้วครับ ผมถามนะ พันตำรวจโททักษิณเนี่ย หนีออกนอกประเทศ20 ปี ไม่ถึงกับน้อยครับ ก็อยู่กับคนเสื้อแดงนะ แต่ไอ้คนที่มาเกาะ มาฝังตัวอยู่ในพรรคการเมืองที่บอกว่าเป็นประชาธิปไตยมีอุดมการณ์เลือดเหลือนี่เนี่ย มันเพิ่งมาครับ มาแล้วนั่งในตำแหน่ง ผู้สมัครนายกอบจ.นี่ครับ ตกลงใครชั่วตกลงใครดีครับต้องถามว่าตกลงใครชั่วตกลงใครดีครับ พี่น้องครับ พิจารณาดีๆครับ พิจารณาให้มันถ้วนทีครับ ว่าใคร ที่รักพี่น้องจริงๆครับ ใครที่รักผลประโยชน์พี่น้องจริงๆครับ ดู นะครับไทย นะครับ เมื่อวานนี้ครับมีการเลือกตั้งที่จังหวัดนครศรีธรรมราช นะ เอา เขาเรียกว่า สัมภาษณ์ ความรู้สึกนึกคิดของคนนครศรีธรรมราช ดันไปเอาเทพไทยเสนพงศ์ นะฮะ มาแสดงวิสัยทัศน์มาแสดงความรู้สึกว่าคิดเห็นยังไง เป็นยังไงสำหรับ นครศรีธรรมราชครั้งนี้ครับที่ได้นายกอบจ.ที่ไม่ใช่พรรคประชาธิปัตย์ ซึ่งนายเทพไทยเสนพงษ์เองครับ กกต.หรือศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาแล้วครับตัดสิทธิทางการเมืองมีความผิด เกี่ยวกับการหาเสียง การเมืองท้องถิ่นนี่แหละครับ ถึงขนาดจำคุก เพิ่งออกมา คดีในแนวนี้ครับมันต้องเอาผู้รู้จริงๆผู้สะอาดจริงๆครับผมเชื่อว่าคนนครศรีธรรมราชนี่ครับ มันมีมากกว่านายเทพไทยเสนพงศ์ ที่จะมาออกสื่อ และมาพูดวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นครับทั้งที่ตัวเองก็โดนปัญหาเรื่องนี้เกิดขึ้น ผมไม่ได้ว่านายเทพไทยเสนพงศ์นะ
Groups that we're dealing with now.
แต่ผมว่าสถานีโทรทัศน์ ที่ไม่ได้ไตร่ตรอง หรือเปล่าไม่ทราบครับ หรือจะเอาคนมีชื่อเสียงพอคนรู้จักมาพิจารณามาพูดจา เพื่อให้ แสดงความคิดเห็น ออกสื่อช่องที่ตัวเอง ดำเนินรายการอยู่ครับ หรือเป็นพรรคพวกผมไม่รู้เลยนะ ฮะ ที่ติดต่อง่าย นะครับหรือได้ ทำมาหากินร่วมกันอยู่หรือเปล่าผมไม่ทราบเหมือนกันครับนะผมนั่งฟังแล้วมันทุเรศนะ ช่องไทย PBS นะครับ เอาคุณแบบนี้ครับมา มันทำให้สังคมมองว่ามันหาคนดีกว่านี้ไม่ได้อีกแล้วหรือครับ เช่นเดียว นะครับ หลายสื่อหลายสำนัก ตอนนี้ที่มันโผล่ขึ้นมา มันเหมือนมีการเตรียมการครับเตรียมการที่จะ ทำอะไรสักอย่างครับ สื่อหลายๆช่อง สื่อหลายๆสำนักที่เราไม่เคยเห็นครับ มันโผล่ขึ้นทางออนไลน์นะฮะ แล้วก็มีอยู่ฝ่ายเดียวครับ ฝ่ายรัฐบาลนี่น้อยนิดเดียวนะครับ ฝ่ายที่เห็นต่างฝ่ายที่ทุกวันนี้ต้อง อย่าลืมนะครับว่าการตีคำพูดแต่ละคำแต่ละบรรทัดนี่ครับมันสามารถหยิบยกขึ้นมาพูดทุกวันทุกวันคนชั่วเป็นคนเลวนะครับ คนดีๆเนี่ยกลายเป็นคนชั่ว พี่น้องจะได้เห็นครับพูดอยู่ทุกวันครับ สื่อออกทุกวันทุกวันเอ๊ะ มันชั่วหรือยังนะ ซึ่งคนทำดีนี่ก็แปลกใจเหมือนกันว่า ไม่แน่ใจเหมือนกันเขาว่าเขาออกข่าวทุกวันทุกวันครับ มาเห็นข่าวอยู่หน้าสื่อว่าตกลงกูชั่วแล้วเหรอประมาณนั้นเลยฮะ นะฮะ คือพูดทุกวันกรอกหูทุกวันครับพรบคอมพิวเตอร์มันก็มีนะครับแต่มันไม่ทั่วถึงไง บางคนก็โกหก ออกสื่อครับ เหมือนหลอกลวงพี่น้องประชาชนครับยิ่งกว่าคอลเซ็นเตอร์อีก นะฮะ ถึงได้บอกพี่น้องว่า